จิตใจของเราทุกคนเนี่ยมันยังไม่ได้ฝึกนะ มันก็ว่ามันดีมันเรียบร้อยนะแต่ถ้าเราเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาเทียบเคียง มาตรวจดู พวกเราส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ในขั้นที่จะต้องพัฒนากัน ที่เป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ แต่ตามหลักธรรมวินัย ตามข้อวัดกิจวัตรต้องดีกว่านี้ บางคนเนี่ย ต่างก็ต้องปล่อยวางให้มันถูกต้องนะบางคนคิดว่าการปฏิบัติคือการปล่อยวางก็ปล่อยวางหมดนะ ปล่อยวางแบบ ขี้เกียจขี้คลานเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนะ การปล่อยวางไม่ใช่ทำอย่างนั้นนะ การปล่อยคือการละความเห็นแก่ตัว ละความขี้เกียจขี้คลาน บางทีบอกว่าปล่อยวางแต่ก็ขี้เกียจขี้คลาน แบบนั้นมันไม่ใช่การปล่อยวางเพราะปัจจุบันไม่ดี ที่อยู่ที่อาศัยก็สกปรกรุกรุงรัง ตอนหลวงพ่อไปตรวจกุฏินะเหมือนกับไปส้วมนะ เหมือนไปบ้านคนเก็บขยะ หลวงพ่อสร้างกุฏิให้อยู่อย่างดีนะบางหลังเป็นล้านหลายล้าน แต่พอไปดูเนี่ยเหมือนที่พักคนเก็บขยะ มีแต่ของรกรุงรังไปหมดนะห้องน้ำนี่ต้องเดินกั้นใจเข้าไปเลย ห้องน้ำต้องสะอาด ให้อยู่ได้ให้นอนได้นะ บางคนบอกปล่อยวางนะน้ำก็ไม่อาบ เนื้อตัวก็สกปรก ปากก็เหม็น แบบนี้มันเป็นการปล่อยวางแบบควายนะ ในช่วง พรรษาปีหนึ่งนะหลวงพ่อชา ท่านเดินตรวจกุฏิของลูกศิษย์ กุฏิหลังหนึ่งเนี่ย ที่ ท่านเอาของไปวางไว้ตรงมุมที่ไม่ใช่ที่ควรจะวางเนี่ย ท่านจึงถามว่า ทำไมจึงต้องเอาของไปวางตรงนั้น พระลูกศิษย์ก็ตอบหลวงพ่อชาว่าเพราะหลังคามันรั่วครับ แล้วหลวงพ่อถามว่าทำไมจึงไม่ซ่อมหลังคาล่ะ ท่านก็เลยบอกว่า ผมกำลังฝึกเรื่องความอดทนและก็การปล่อยวาง หลวงพ่อชาจึงบอกไปว่า นี่คือการปล่อยวางอย่างควายนะ ท่านอาจารย์สรุปว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าอะไรอะไรก็ต้องปล่อยวาง อะไรอะไรก็ต้องอดทนนะเราต้องมีปัญญาแยกแยะว่าอะไรเป็นอะไร สิ่งไหนควรอดทนก็ต้องอดทน บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องอดทน บางสิ่งบางอย่างก็ควรจะแก้ไข การปล่อยวางของเราจึงต้องมีปัญญา เป็นตัวกำกับอยู่เสมอ พระพุทธเจ้า ทรงตรัสบอกพวกเราเนี่ยอย่าพากันทำให้เขาเลื่อมใสเคารพนับถือ เพราะว่าเราทำข้อวัด กิจวัตรแต่ว่าเราทำข้อวัดกิจวัตรเนี่ยเพื่อความเสียสละ เพื่อความละความเห็นแก่ตัว ละความขี้เกียจขี้คลานออกไปจากจิตใจนะ เมื่อมาอยู่วัด ก็ต้องทำข้อวัดกิจวัตรนะ บิณฑบาตทำวัดสวดมนต์เนี่ย ถ้ามาอยู่วัดแล้วไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ต่างไปจากพวกตุ๊กแก นกหนูหมาแมวนะ มันอยู่กินนอนไปวันๆนะตามสัญชาตญาณสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้นผู้มาอยู่วัดแล้วไม่ทำข้อวัดกิจวัตรเนี่ย ก็ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานที่มันมาอาศัยวัดเนี่ย แต่ผู้ที่มาบวชเนี่ยดีหน่อย มีคนมากราบมาไหว้ เราจึงต้องพัฒนากายพัฒนาใจ ให้สูง ต้องเอาตัวอย่างแบบอย่างที่ดีในเรื่องการทำข้อวัดกิจวัตรในเรื่องของความสะอาด อย่าเป็นเปรตมาอยู่วัด คบคนเช่นใดก็เป็นคนเช่นนั้น